ท่าน เอฟ ซี ลุงโต การเกษตรที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ วันนี้จะบอกให้หมดเลยว่าสาเหตุของปัญหามันมาจากอะไร แล้วก็วิธีการแก้ไขเราจะทำยังไงนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ลองติดตามชมครับ ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย ท่านอาจารย์มานพวาสินธุ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์สอนภาควิชาการเกษตรของ มหาวิทยาลัยแม่โจ้วิทยาเขต ท่านได้ให้ รายละเอียดข้อมูล แล้วก็คำแนะนำไว้อย่างนี้ครับ ข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวหางคนอีสานเรียกอาจจะเรียกข้าวหางข้าวนกเนี่ยนะครับ มันก็คือชนิดเดียวกัน มันเกิดจากสองสาเหตุครับ สาเหตุอย่างที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการที่ ข้าวมันกลายพันธุ์ ทำไมถึงบอกว่าข้าวกลายพันธุ์ พืชทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาเจอสภาพแวดล้อมหรือเจอดินที่ไม่ดีเนี่ยหรือเจอดินที่มันแน่นมันทึบหรือดินที่มีกรดมากๆเนี่ย เขาก็จะกลายพันธุ์โดยเฉพาะยิ่งข้าวเนี่ยนะครับเวลาที่เขากลายพันธุ์ก็อย่างอย่างที่พวกเราเห็นก็คือปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวนกข้าวหางเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการกลายพันธุ์ของข้าวเนี่ยพันธุ์ข้าวเราจะหว่านพันธุ์ข้าวอะไรลงไปก็แล้วแต่พอเวลาที่มันกลายพันธุ์ปุ๊บมันก็จะ เป็นอย่างที่เราเห็นนี่คือปัญหาแรกเลยเกิดจากปัญหาของดินครับ แล้วก็เดี๋ยววิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องดินเราจะบอกอีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำยังไง ข้อที่สองปัญหาจากเกิดการแพร่พันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ของข้าวดีดข้าวเด้งเองอันนี้อาจจะมาจาก นกหนูที่มันคาบมาหรือมากับรถเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าวที่เขาไปเกี่ยวข้าวที่มีข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็เมล็ดมันติดมากับรถแล้วเวลาที่มาเกี่ยวข้าวในนาเราเนี่ยเมล็ดของข้าวดีดข้าวเด้งก็จะมาแพร่ขยายในนาของเราในแปลงนาของเราครับอันนั้นคืออย่างที่สองนะครับ ทีนี้พอมันเกิดแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงถ้ามันเกิดจากข้าวกลายพันธุ์เราต้องไปแก้ที่ดินด้วยแล้วก็กำจัดไอ้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะครับการแก้ที่ดินเนี่ยเกษตรกรหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพอเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไปเผาฟางอันนั้นยิ่งเป็นเป็นเป็นการไปซ้ำเติมปัญหาให้กับดินนะครับดินที่มันแน่นอยู่แล้วมันทึบอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งจะเกิดการแน่นการแข็งกระด้างไว้อีกนะครับกลายเป็นกรดทำให้ข้าวเนี่ยมันกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยวิธีที่ถูกต้องเนี่ยห้ามเลยนะครับห้ามไปเผาฟางเด็ดขาดเลยหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ย ให้พวกเราเนี่ยเอารถไถลงไปไถหลายคนก็จะบอกว่ามันไถไม่ได้เพราะฟางมันเยอะนะวัชพืชมันเยอะในนะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับไถรอบแรกอาจจะดูที่ไม่เรียบหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้ไถ ไถเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้จุลินทรีย์เนี่ยครับจุลินทรีย์สิบสายพันธุ์นะครับ จุลินทรีย์ลุงโตตราช้างธนูเนี่ยนะครับ อัตราส่วนหนึ่งถุงครึ่งกิโลเนี่ยผสมน้ำห้าร้อยลิตรแล้วเราก็เอาไปฉีดพ่นให้ทั่วแปลงได้ประมาณ แปดถึงสิบ ไร่นะครับหนึ่งถุงเนี่ยใช้ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ไร่ หรือบางท่านก็อาจจะใช้โดรนพ่นก็ได้นะครับคนขับโดรนเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าไอ้ แปดถึงสิบไร่ต้องผสมน้ำเท่าไหร่อันนี้คนคนที่เขาขับโดรนเนี่ยเขาจะบอกเราได้นะครับ หลังจากที่เราพ่นไว้นะครับครั้งที่หนึ่งแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเราก็จะสังเกตเห็นว่า ฟางบางส่วนหรือว่าวัชพืชบางส่วนที่มันแห้งมันตายแล้วเนี่ยเราไปพ่นกำจัดไว้เนี่ยมันก็จะถูกย่อยสลายไปนะครับแล้วก็จะมีเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งหรือเมล็ดวัชพืชเนี่ยขึ้นมาเห็นเขียวๆขึ้นมาอันนั้นเราก็ไปทำการปั่นมันทิ้งเลยทีนี้เอาโรตารี่เลยนะครับลงไปปั่น เนื่องจากฟางมันจะเริ่มย่อยสลายแล้วเพราะนั้นมันจะปั่นได้คราวนี้แหละครับ พอมันปั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ฉีดทับซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำอีกรอบหนึ่งแล้วปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งก็จะหมดไปนะครับปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเราก็ไปไถปั่นหรือว่าไปทำตีแปลงเพื่อที่จะทำนาได้ตามปกตินะครับปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งยังไงก็ถูกย่อยสลายไปหมดนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะไปทำลายเฉพาะเมล็ดของมันนะครับรากเหง้าของมันพร้อมที่จะงอกขึ้นมาใหม่นะครับตอซังของมันพร้อมที่จะงอกขึ้นมาใหม่ขนาดเราเผาแล้วมันก็ยังงอกขึ้นมาได้นะครับมันก็เกิดการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับยังไงการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนี้เราจะต้องนึกถึงขบวนการวิธีการของมันนะครับ ทีนี้ การใช้จุลินทรีย์มันดียังไงในการที่จะมาปราบข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับถูกวิจัยขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาปรับ สภาพจุลินทรีย์ที่เป็นลบหรือว่าจุลินทรีย์ที่ก่อโรคทั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคอะไรต่างๆเนี่ยจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปแล้วเขาก็จะไปเปลี่ยนให้กลายเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ นะทำการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ย่อยสลายสิ่งที่มันก่อให้เกิดโรคต่างๆในดินของเรานะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าดินเรามีปัญหา ในกรณีที่ดินมีปัญหานะครับ ก็ต้องไปแก้เรื่องดินการแก้เรื่องดินเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าดินมันมีปัญหาได้ยังไงเพราะว่าเราใช้แต่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวเนี่ยมาเป็นเวลานานไม่ใช่ไม่ดีนะครับการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยแต่ว่าเราต้องใช้ให้ถูกวิธีและต้องใช้แล้วก็ฟื้นฟูสภาพดินด้วยนะครับการฟื้นฟูสภาพดินไม่ว่าจะเป็นสารปรับปรุงดินปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนะครับใช้ได้ทั้งนั้นแต่ในกรณีถ้าเป็นปุ๋ยคอกเช่นพวกขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่อะไรต่างๆเนี่ยขี้หมูเนี่ย เราจะต้องเอามาหมักทำเป็นปุ๋ยหมักก่อนค่อยเอาไปใช้ถ้าเราไปใช้เลยเนี่ยมันก็จะเป็นการไปเพิ่มเชื้อราในดินนะทีนี้มันก็เกิดโรคอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็เรามีการหมักเพื่อย่อยสลายมันก่อนฆ่าเชื้อมันก่อนฆ่าไข่พวกด้วงพวกแมลงไข่แมลงต่างๆนะครับรวมถึงเมล็ดวัชพืชอะไรต่างๆเนี่ยโดยการหมักทำปุ๋ยหมักก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราไปใส่เนี่ยมันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับนั่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจนะครับเอาละครับ ต่อไปเคล็ดลับในการที่จะทำให้ เราทำเกษตรแล้วได้ผลผลิตนะครับ เคล็ดลับที่ว่านี้นะครับถ้าเราจะเป็นเกษตรกรเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรที่ปลูกพืชเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับอย่าให้ใครมาด้อยค่าเราว่าเอ้ยเราเป็นเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติอะไรนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นการด้อยค่าตัวเองเราคือนักธุรกิจแต่เป็นนักธุรกิจ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับภาคการเกษตรเช่นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์การทำนาเราก็เป็นนักธุรกิจนะครับแต่ เราเป็นนักธุรกิจภาคการเกษตรนะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นนักธุรกิจเพราะต้นทุนเราก็ต้องเป็นคนคิดเองเราก็ต้องเป็นคนรู้เองเราก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของขาดทุนกำไรเอง งบดุลต่างๆเราก็เป็นคนควบคุมเองถูกต้องไหมครับทีนี้ ถ้าเราจะทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีความรู้อะไรบ้างอย่างที่หนึ่งเลยนะครับเราต้องรู้เรื่องดินนะครับว่าดินแต่ละชนิดเนี่ยมันเหมาะสมกับการที่จะเพาะปลูกอะไรนะครับดินเหนียวดินร่วนดินทรายดินเหนียวปนหินดินเหนียวปนทรายดินเหนียว ปนอะไรล่ะเขาเรียกดินที่มันมีผสมเป็นธาตุอาหารหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรารู้เรื่องดินแล้วเรารู้จักวิเคราะห์ดินเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถปลูกพืชได้ผลผลิตดียิ่งขึ้นครับอย่างที่สองเมื่อเรารู้เรื่องดินแล้วเราก็ต้องรู้เรื่องพืชที่เราจะปลูกนะครับพืชบางอย่างก็ปลูกได้กับดินบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องพืชที่เราจะปลูกนะครับ ว่าทำนาข้าวเนี่ยดินมันเหมาะสำหรับดินประเภทไหนนะครับอย่างที่สามเราต้องรู้เรื่องจุลชีพจุลชีพเนี่ยหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้ออื่นๆที่มันอยู่ในดินเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตบางอย่างเนี่ยมีประโยชน์ต่อการปลูกพืชแต่บางอย่างมันกลับกลายเป็น ข้อลบหรือว่ากลับกลายเป็นปัญหาสร้างโรคทำให้พืชของเราเนี่ยไม่เจริญเติบโตนะครับนั่นคือความหมายของจุลชีพอย่างที่สี่นะครับอย่างที่สี่ที่เราต้องรู้ก็เราต้องรู้เรื่องปุ๋ยครับ หลายคนเนี่ยบอกพอพอพูดถึงเรื่องปุ๋ยเนี่ยผมก็รู้จักปุ๋ยดีอันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่เราเข้าใจไหมว่าในปุ๋ยนี่มันมีธาตุอาหารอะไรบ้างและพืชมันต้องการธาตุอาหารช่วงไหนเวลาไหนนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับอ่าอย่างที่สี่เรารู้เรื่องปุ๋ยเข้าใจเรื่องปุ๋ยเข้าใจธาตุอาหารที่เราจะไปใส่ให้กับพืชอย่างที่ห้าเราต้องเข้าใจระบบการตลาด เราปลูกพืชเนี่ยมีตลาดรองรับไหมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ท่านเกษตรกรหรือว่านักธุรกิจภาคการเกษตรทั้งหลายนะครับถ้ารู้ห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องพืชเรื่องจุลชีพเรื่องปุ๋ยแล้วก็เรื่องตลาดยังไงเราก็สามารถที่จะทำกำไรนะครับฟื้นฟูฐานะความเป็นอยู่เศรษฐกิจครอบครัวเราได้แน่ๆครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ลุงโตทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเจอปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งข้าวนกข้าวหาง ใช้จุลินทรีย์ ลุงโตตราช้างธนูครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ